ตอนนี้เล็กกำลังทำอะไรอยู่
ทำขนมปังค่ะขนมปัง
ขนมปังใช่ไหม
ชูการ์โรลค่ะ
แป้งที่ใส่เป็นแป้งอะไรเอ่ย
เป็นแป้งขนมปังค่ะแล้วก็มี
แป้งขนมปัง ครับ
ยีสต์มีสารเสริม
ยีสต์ค่ะสารเสริม
ยีสต์
สารเสริมคุณภาพ
อืม อืมอาหารเสริม
เออ อันนี้ก็จะเป็นนมกับไข่ค่ะ
อันนี้ นมอะไรนะ
นมน้
นมกับไข่นมน้ำไข่ค่ะ
นมนม นมน้ำไข่
ใช่
ผสมให้เข้ากันก่อน
ส่วนผสมเข้ากัน
อืม
เดี๋ยวรอพักแป๊บ อันนี้ก็จะมีเนยด้วยใส่ตอนสุดท้าย
ก็เนย ก็เนยธรรมดาทั่วไป
ใช่ค่ะ เนยสด
เนยสดทั่วๆไป ซื้อได้ ตาม ร้านทั่วๆไป
ใช่
อืม
แล้วใส่ของเหลวลงไปเลยค่ะพี่
ครับค่อยๆใส่ใช่ไหม
ใช่ค่อยๆใส่
อืมครับแล้วก็ตีไปเรื่อยๆเบอร์ไหนเบอร์สอง
ใช่เบอร์สาม
เบอร์สอง เบอร์สาม
เบอร์สามเสร็จปุ๊บแล้วก็พอเริ่มเข้ากันเราก็ใส่เบอร์ห้าเลย
อ๋อโอ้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  <laughs> อาจจะแรงไปหน่อยนึงอ่ะผ่อนแล้วผ่อนแล้ว <laughs> เดี๋ยว อ่าวันเบอร์สี่อ่าเบอร์สี่
ยังพี่ยัง เดี๋ยวตีให้เข้ากันก่อนแล้วค่อยใส่เนย
ตีให้เข้ากันก่อน เบอร์สี่ ประมาณสังเกตได้ยังไงว่ามันได้แล้วหรือว่าพอเพียงพอแล้ว
แป้งก็จะเข้าอยู่ในตัวที่ตีอะค่ะเข้ากันแป้งจะไม่ติดข้างๆโถ
อ๋อ อ๋อแป้งเขาจะไม่เกาะ
ใช่ไม่เกาะข้างๆโถ
อ่า อ่าอ่าอ่า
พอเริ่มเข้ากัน
เดี๋ยวเราก็ไม่ดูเนาะตอนที่ มันเรียบร้อยอะนะ
ค่ะ
ำได้แล้ว
อันนี้เริ่มจะได้แล้วนะ
ได้แล้วค่ะมันจะไม่ติดแล้วจะไม่ติดพายแล้ว
ไม่ติดพายไม่ติดไม่ติด
ไม่ไม่ติดพายใช่เห็นว่าเนื้อมันจะเนียนแล้ว
ภาชนะไม่ติดโถอะไรพวกนี้นะ อืม อืม
แค่นั้นก็วิธีเช็คง่าย
อ่าวิธีเช็ค จิ้มขึ้นมา
ๆอ่า ก็นวดนิดนึงแล้วก็ยืดดู
ฟิล์มหรือเปล่า
ถ้ามันเป็นฟิล์มอย่างงี้ก็ใช้ได้แล้ว
อ๋อ นี่เป็นฟิล์มนะ แต่ถ้าไม่ได้มันจะ
ใช่เนี่ยเห็นไหม
แล้วแตะ
แตกๆใช่ไหม
แตะไปอย่างเงี้ย
อ่าอันนี้ถือว่าได้แล้วความยืดหยุ่นอะไรได้แล้ว
ใช่ ใช่ ใช่
ใช่
เออ
เรียบร้อย
เอออันนี้ถือว่าได้แล้ว ไปเดี๋ยวไปเข้าเตากัน
พักก่อนพี่
ใช่ไหม พักไปก่อน
เดี๋ยวพักให้
พักไป
ใช่ไหม
ขึ้นสองเท่า
ก่อนขึ้น ขึ้นก่อนแล้วค่อยมามานวดแล้วก็ทาครีม
อ่าประมาณกี่ กี่นาทีได้
ชั่วโมงหนึ่ง
ขึ้นอยู่กับอากาศค่ะ
อ๋อ
ถ้าอากาศร้อนก็แป๊บเดียว
เออเออเออ
แต่ถ้าอากาศเย็นก็นานหน่อย
แบบอืม
นาน
อืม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 โอเค
ขึ้นเป็นสองเท่าตัว
ใช่ไหมมันจะฟูขึ้นกว่านี้อีกเท่าตัวสองเท่าตัว
ใช่
อ่า
ประมาณนั้นอ่า แล้วก็นำมานวด
ใช่
ค่อยๆนวด
นวดเหมือนไล่ฟองอากาศให้มันออก
อ๋อ ถ้ามันมีฟองอากาศเยอะมันจะมีผลอะไรบ้าง
ฟองอากาศเยอะก็ดีถ้าเป็นสำหรับขนมปัง เพราะว่าเท่ากับว่ามันขึ้น
อ่า อ๋อ
ก็จะเป็นเวลาเราฉีกขนมปังก็จะเป็นฟองๆข้างใน
อ่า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 ก็จะนุ่ม
ก็จะนุ่มก็แสดงว่าขึ้น
เออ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 
เอาชามแก้วมาก็ได้มั้งเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไปตีอีก นี่เราก็จะปั้นให้เป็นอย่างนี้
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวพักแป้งทิ้งไว้ก็
พักในอุณหภูมิห้อง
ใช่อุณหภูมิห้อง
อืม ก็ตั้งไว้งี้แหละ
เรียบร้อย ค่ะ
เดี๋ยวมันก็จะ
เอาผ้าคลุมนิดนึงใช่เดี๋ยวมันก็จะขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวตอนขยายตัวค่อยมาดู
ขยายตัว อืม